สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการถ่ายทอดพลังงานในระบบนิเวศหรือว่า energy flow ซึ่งการถ่ายทอดพลังงานในระบบนิเวศเนี่ยมันสามารถแบ่งออกได้เป็นสองลักษณะ สองลักษณะย่อยๆเลยนักเรียน คือเราอะเรียนมาหมดแล้ว แล้วก็เราอะทำกิจกรรมมาเรียบร้อยแล้ว ฉะนั้น ฉะนั้นเราก็น่าจะแบบมองภาพออกแล้ว คือแบบแรกอะเขาจะเรียกว่าห่วงโซ่อาหารนักเรียน ห่วงโซ่อาหารนะโอ้โห easy มาก มันคือการกินเป็นทอดๆของสิ่งมีชีวิตหรือว่ากินเป็นขั้นๆนั่นเอง ซึ่งรูปแบบห่วงโซ่อาหารเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสี่แบบ สี่แบบแบบไหนบ้างหรอ แบบแรกก็คือแบบผู้ล่านั่นเอง ก็คือมันจะมีผู้ล่าอยู่ในห่วงโซ่อาหารด้วย เช่น หญ้าถูกกวางกิน แล้วก็กวางถูกสิงโตกิน จะเห็นว่าไอ้สิงโตเนี่ยมันเป็นผู้ล่าถูกไหม แล้วก็แบบที่สองคือแบบปรสิต แบบปรสิตเนี่ยก็คือจะมีปรสิตอยู่ในห่วงโซ่อาหารด้วย เช่นพยาธิอยู่ในลำไส้คน อีอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็แบบที่สามต่อมา มันเป็นแบบซากอินทรีย์ย่อยสลาย ซึ่งจะมีผู้บริโภคซากผู้ย่อยสลายอยู่ในห่วงโซ่อาหารด้วย เช่นก็จะมีคนที่กินซากก็จะได้แต่ได้แก่ใครอะ อ่ะแร้งใช่ไหมที่กินซากสัตว์ หรือว่าถ้ากินซากพืชก็จะเช่นกิ้งกือไส้เดือนอะไรอย่างนี้อยู่ในห่วงโซ่อาหารนั้นด้วย สุดท้ายแล้วก็คือแบบผสมหรือว่า mix chain นั่นเองก็คือจะเป็นแบบว่าโซ่อาหารหลายๆแบบผสมอยู่ในสายเดียวกัน อันนี้ก็คือการถ่ายทอดพลังงานแบบที่หนึ่งอ่ะเราลองมาดูตัวอย่างนักเรียนจะเห็นว่าอันนี้มันคือห่วงโซ่อาหาร ซึ่งเดี๋ยวครูจะอธิบายลำดับขั้นการกินแล้วก็หน้าที่เชิงอาหารให้ฟังด้วย คือเราจะเห็นว่าถ้าเป็นพืชเป็นพืชรู้ได้เลยว่ามันคือผู้ผลิตแน่ๆ เพราะว่ามันเป็นไง สามารถสร้างอาหารได้ด้วยตัวเองก็คือสังเคราะห์แสงนั่นแหละ การสังเคราะห์แสงของมันก็คือการสร้างอาหารให้กับตัวเองโดยไม่ต้องไปกินใครสี่ตัวนี้ถัดมาเขาเรียกว่าผู้บริโภคใช่ไหมอ่ะนักเรียน ผู้บริโภคซึ่งการที่จะเขียนห่วงโซ่อาหารได้เนี่ยมันจะเป็นการกินเป็นขั้นๆ แสดงว่าคนนี้คือผู้บริโภคลำดับที่หนึ่ง อันเนี้ยผู้บริโภคลำดับที่สอง ผู้บริโภคลำดับที่สาม และผู้บริโภคลำดับที่สี่ สุดท้ายและเอ้ยอันเนี้ยคือใครล่ะ ตัวนี้เขาเรียกว่าผู้ย่อยสลายนั่นเองนักเรียน คือไม่ว่าสิ่งมีชีวิตอะมันจะกินแบบตัวสุดท้ายคืออะไร คนที่กินแบบบริโภคสุดท้ายเสมอในห่วงโซ่อาหารน่ะ ก็จะเป็นผู้ย่อยสลายสารเนี่ยแหละ เพราะว่าอะไรอะนักเรียนพอสิ่งมีชีวิตพวกนี้ตายลงถูกไหมอะไอเนี้ยก็จะเป็นผู้ย่อยสลาย แล้วก็ดูดซึมสิ่งเอ่อดูดซึมสารอาหารเข้าไปใช้ในกระบวนการเอ่อเจริญเติบโตของมันเองอ่ะถ้าครูเขียนครูก็จะเขียนได้ว่าพืชเนี่ยมันเป็นผู้ผลิตนะ แต่ว่าถ้าเป็นตั๊กแตนจะเป็นผู้บริโภคลำดับที่หนึ่ง หนูจะเป็นผู้บริโภคลำดับที่สอง งูเป็นผู้บริโภคลำดับที่สาม ลำดับที่สี่ถัดเรื่อยมาเรื่อยๆ ส่วนผู้บริโภคลำดับสุดท้ายก็คือจะเป็นผู้ย่อยสลายนั่นเอง ปึ๊บ คราวนี้เรามารู้จักจากกฎหนึ่งก่อน กฎที่เรียกว่ากฎ สิบเปอร์เซ็นต์ นักเรียนอาจจะไม่คุ้นๆ แต่ว่าครูขออนุญาตย้อนกลับไปก่อน ถ้าดูจากในห่วงโซ่อาหารเนี้ย ครูเคยถามนักเรียนไปแล้วว่า การกินเป็นทอดๆแบบเนี้ย ใครกันที่ได้รับพลังงานสารอาหารเยอะที่สุด เออ ได้รับพลังงานจากการกินเยอะที่สุด มันคือการถ่ายทอดสารอาหารนะเนาะนักเรียน นักเรียนอาจจะบอกว่าก็ต้องเป็นคนสุดท้ายสิครู เพราะว่าคนสุดท้ายก็น่าจะได้กินเยอะสุดหรือเปล่า แต่ในความจริงแล้วผิดนะ ห้ามคิดแบบนั้นเด็ดขาด เออ มันไม่ได้หมายความว่าคนกินสุดท้ายอาจจะได้รับพลังงานเยอะสุดนะนักเรียน คือมันเริ่มจากการที่พืชเนี่ย ได้รับพลังงานแสงอาทิตย์มา แสดงว่าเขาอ่ะได้รับพลังงานฟรีๆจากแสงอาทิตย์เพื่อมาสร้างอาหารด้วยตนเองใช่ไหมคะ แสดงว่าผู้ผลิตตัวเนี้ยจะได้รับพลังงานเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เออ ในการแบบเอามาใช้ในชีวิตประจำวันของเขา เสร็จแล้วก็จะมีผู้บริโภคลำดับที่หนึ่งเนี่ยไปกินเขา ผู้บริโภคลำดับที่สองก็จะกินผู้บริโภคลำดับที่หนึ่ง นักเรียนพลังงานอ่ะมันจะลดลงเรื่อยๆทำไมอ่ะครูทำไมถึงลดลงเรื่อยๆ เนื่องจากตั๊กแตนอ่ะเวลามันกินพืชอ่ะนักเรียน มันก็คงไม่กินไปหมดทั้งต้นถูกไหมอ่ะ แสดงว่าพลังงานมันก็จะได้บางส่วน เพราะว่ามันสามารถกินบางส่วนของพืชได้เท่านั้นเองอ่ะ คือไม่สามารถแบบไปกินรากด้วย แสดงว่ามันจะได้ไม่ได้ละ มันจะแบบไม่ได้รับพลังงานเต็มที่จากการกินพืช เพราะว่ามันได้พลังงานแค่บางส่วนเท่านั้น และยิ่งตั๊กแตนได้รับพลังงานบางส่วน ซึ่งพลังงานที่ได้มาก็จะเป็นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานแรกนั่นเอง แสดงว่าผู้บริโภคลำดับที่สองเนี่ยไปกินผู้บริโภคลำดับที่หนึ่ง มันก็จะได้รับพลังงานแค่กระจึงหนึ่ง นึกออกไหมอ่ะนักเรียน คือเพราะว่าเป็นไง เพราะว่าคือสมมติว่ามันกินแค่ตัวเดียวอะใช่ปะ มันก็จะได้รับพลังงานแค่นิดเดียวถูกไหม มันก็เลยต้องกินให้เยอะๆเพื่อให้ได้พลังงานเยอะๆ แต่ว่าเป็นไงอะ ด้วยความที่ในชีวิตประจำวันมันก็ไม่ได้กินอย่างเดียวถูกไหม มันยังมีการขับถ่าย การหายใจ แล้วก็การแบบ แอคทิวิตี้ ต่างๆอีกถูกไหม พลังงานพวกนั้นน่ะมันก็จะหายไปในรูปของความร้อนนักเรียน แสดงว่า แสดงว่าเมื่อเราอ่ะ เมื่อผู้บริโภคเนี่ยไปกินผู้บริโภคลำดับที่แล้วมาเนี่ย พลังงานที่ได้อ่ะมันก็จะได้รับแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานของคนแรกถูกไหมคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันสูญเสียไปกับการ หายใจ การขับถ่าย เออ การทำกิจกรรมต่างๆไปแล้ว พลังงานมันก็เลยลดลงนั่นเองนักเรียน ถ้ามองลูกศรดีๆ มันจะเป็นลักษณะนี้เลย เหมือนผู้ผลิต ถูกไหม ได้พลังงานแบบเต็มที่มากจากแสงอาทิตย์ ผู้บริโภคลำดับถัดไปเนี่ยจะเริ่มได้รับพลังงานน้อยลงแล้ว เพราะว่าพลังงานส่วนใหญ่เนี่ยมันจะหายไปอยู่ในรูปความร้อน เราเอาไปใช้ในกิจกรรมต่างๆ ถ้ายังมองภาพไม่ออก เดี๋ยวครูจะให้ดูกล่องแบบนี้ ปึ๊บ ลองดูลำดับการกินแบบนี้นักเรียนจะเห็นว่ามันมีผู้ผลิต ผู้บริโภคลำดับที่หนึ่ง ลำดับที่สอง ลำดับที่สาม แล้วก็ลำดับที่สี่ ถ้าครูให้กล่องตรงนี้มันแสดงถึงพลังงานที่สะสมในเนื้อเยื่ออะพลังงานที่สะสมในเนื้อเยื่อ และลูกศรสีแดงๆเนี่ยมันคือพลังงานในรูปความร้อน แล้วลูกศรสีดำเนี่ยมันคือการถ่ายทอดพลังงาน จะสังเกตเห็นว่าผู้ผลิตอย่าลืมนะ มันได้รับพลังงานจากแสงอาทิตย์มาสังเคราะห์แสงได้เต็มที่แปลว่าพลังงานมันเต็มเปี่ยมมาก แต่ว่าเป็นไงผู้บริโภคลำดับที่หนึ่งอ่ะมันกินผู้บริผู้ผลิตได้แค่บางส่วน ก็คือกินได้แค่กระจึงเดียวของผู้ผลิตถูกไหมมันก็เลยได้รับพลังงานมาแค่กระจึงหนึ่งหรือว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนนี้ถูกป่ะ แล้วผู้บริโภคลำดับถัดไปลำดับที่สองเนี่ยก็ดันไปกินตั๊กแตนถูกไหมอ่ะ คือมันก็ได้รับพลังงานอยู่น้อยแบบได้รับพลังงานจากที่ตั๊กแตนไปกินมาน้อยอยู่แล้ว แล้วมันยังต้องแบบเสียพลังงานที่อยู่ในรูปของความร้อนอีก ก็คือแบบในการหายใจยิ่งตัวใหญ่อะนักเรียนมันก็ต้องใช้พลังงานมากอะนึกออกไหม พลังงานมันก็เลยลดลงไปเรื่อยๆ เห็นไหม ยิ่งผู้บริโภคลำดับสุดท้ายเนี่ยก็คือจะเหลือพลังงานนิดเดียวเองถูกป่ะ แสดงว่าถ้ามันได้พลังงานน้อยขนาดเนี้ยแปลว่ามันจะต้องล่าให้ได้เยอะมากที่สุดก็คือให้กินกินกินได้เยอะมากที่สุดอะนึกออกไหมมันถึงจะได้รับพลังงานที่เพียงพอ งั้นถ้าครูถามว่า ในสายใยอาหารอันเนี้ยใครได้รับพลังงานมากที่สุดตอบได้เลยก็คือผู้ผลิตนั่นเอง เออ ผู้ผลิต แล้วถ้าเขาถามว่าแล้วผู้บริโภคลำดับที่เท่าไหร่ได้พลังงานสูงสุด เออ เราก็ต้องตอบได้เลยใช่ไหม ไม่ใช่ลำดับสุดท้ายแน่ๆ แต่ว่าเป็นลำดับที่หนึ่งไง เพราะว่ามันกินอะไร กินแบบผู้ผลิตมาโดยตรง แสดงว่าก็ต้องได้รับพลังงานแบบว่าอย่างน้อยก็ต้อง สิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ผลิตแหละ เออ แต่ว่าคนที่ถ้าถ้าเขาถามว่าแล้วใครในสายใยอาหารเนี้ย เอ้ย ในห่วงโซ่อาหารเนี้ยได้รับพลังงานน้อยที่สุด อุ๊ย เราก็ต้องตอบได้เลยว่าผู้บริโภคลำดับสุดท้ายสิ เพราะว่าเป็นไง คือมันตัวใหญ่ต้องใช้พลังงานเยอะ ก็ต้องกินเยอะเป็นธรรมดาถูกไหม เออ แล้วมันก็ต้องแบบว่าใช้พลังงานในการหายใจ พลังงานในการขับถ่าย พลังงานในการล่าทำกิจกรรมต่างๆเยอะ มันก็เลยแบบถูกถ่ายพลังงานแบบในรูปความร้อนออกไปเยอะ สิ่งที่ได้มาแบบพลังงานที่สะสมในเนื้อเยื่อเนี่ยก็จะเหลือแค่กระจึงหนึ่ง งั้นจำไว้เลยว่าเวลาถ้าเขาถามว่าถ่ายทอดพลังงาน อ่า การถ่ายทอดพลังงานแบบเนี้ย ใครได้พลังงานเยอะสุดต้องตอบเลยผู้ผลิตถูกไหม หรือไม่ก็เป็นผู้บริโภคลำดับที่หนึ่ง แต่ว่าผู้ผลิตอะได้เต็มเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเขาถามว่าแล้วใครที่ได้รับพลังงานน้อยสุดก็ต้องตอบว่าเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้ายนั่นเอง เพราะว่ากว่าพลังงานจะส่งไปถึงใช่ไหม มันใช้แบบ เออกิจแบบใช้ในกิจกรรมอื่นๆไปจนหมดแล้ว แสดงว่าถ้าเป็นผู้บริโภคเนี่ย ผู้ผลิตเนี่ยจะถ่ายทอดไปยังผู้บริโภคลำดับถัดไปเนี่ยมันจะพลังงานเนี่ยมันจะลดลงตะเรื่อยๆตามลำดับขั้นของการกินเออเพราะว่าผู้บริโภคเนี่ยกินผู้ผลิตได้บางส่วนพอเข้าใจนะนักเรียนพอเข้าใจนะ อ่ะคราวนี้ลองมาดูการถ่ายทอดพลังงานแบบที่สองบ้างแบบนี้จะเริ่มซับซ้อนมากขึ้นเพราะว่าแบบแรกอ่ะมันคือห่วงโซ่อาหารก็คือเป็นการกินทอดๆแค่แบบว่าไม่กี่ตัวนักเรียนถูกไหมมีสัตว์อยู่ในห่วงโซ่อาหารไม่กี่ตัวแต่ถ้าเป็นฟู้ดเว็บหรือว่าสายใยอาหารเนี่ยมันก็คือความสัมพันธ์ของห่วงโซ่อาหารหลายๆห่วงโซ่อาหารเลยนะที่มีความซับซ้อนกันมากขึ้นเพราะว่าอะไรอ่ะนักเรียนเอาห่วงโซ่อาหารที่เราแบบได้มาเมื่อกี้เมื่อตะกี้เลยอันเนี้ยมาต่อกันเยอะๆเลยแปลว่าแปลว่า ไอ้ระบบนิเวศเนี้ยพอมีความซับซ้อนเนี่ยผู้บริโภคแต่ละชนิดเนี่ยมันก็จะไม่ได้กินอาหารแค่ชนิดเดียวแล้วเออไม่ได้กินอาหารแค่ชนิดเดียวนะแล้วก็ไม่ได้เป็นอาหารของสัตว์ชนิดเดียวด้วยแปลว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวไปดูรูปกันแล้วแบบที่สองก็คือเขาบอกว่าสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นได้ทั้งผู้ล่าเออแล้วก็อาจจะเป็นเหยื่อก็ได้ครูยกตัวอย่างเช่นแมงมุมเลยแมงมุม แมงมุมถ้ามันไปกินแมลงเนี่ยถูกไหมไอ้แมงมุมเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นผู้ล่าแล้วแมลงเนี่ยจะเป็นเหยื่อแทนแต่ถ้าเมื่อไหร่มีนกอ่ะครูวาดนกบินเลยบินนกบินปึ๊บปึ๊บ มากินแมงมุมนกมากินแมงมุมเมื่อไหร่เนี่ยแมงมุมมันจะกลายเป็นเหยื่อทันทีนักเรียนส่วนนกจะกลายเป็นผู้ล่าแปลว่าในระบบนิเวศหนึ่งเนี่ยถูกไหมก็คือ สิ่งมีชีวิตนั้นน่ะอาจจะเป็นได้ทั้งผู้ล่าแล้วก็เป็นผู้ผู้ถูกล่าก็ได้ คราวนี้ลองมาดูภาพสายใยอาหารนักเรียนสายใยอาหารบอกแล้วว่ามันคือห่วงโซ่อาหารที่เอามาซ้อนทับกันเรื่อยๆก็คือมันจะยิ่งซับซ้อนไปมากๆครูยกตัวอย่างนี่อันนี้คือผู้ผลิตถูกไหมเป็นพืชพืชถูกผู้บริโภคลำดับที่หนึ่งกินผู้บริโภคลำดับที่สองกินแล้วก็ ผู้บริโภคลำดับที่สองกินผู้บริโภคลำดับที่หนึ่งและผู้บริโภคลำดับที่สามกินผู้บริโภคลำดับที่สองจะเห็นว่านักเรียนถ้านับดีๆนะโอ้โห ห่วงโซ่อาหารดูมันมีหลายห่วงโซ่มากมันเกิดความซับซ้อนขึ้นถูกไหมนี่ไงนี่ไงจากอะไร เออจากการเอามาแบบเอาห่วงโซ่อาหารหลายๆห่วงโซ่มาเขียนด้วยกันเห็นไหมระบบนิเวศมันจะเริ่มซับซ้อนมากขึ้น ซึ่ง ครูยกตัวอย่างนะครูยกตัวอย่างคือถ้าเมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรนะคือแต่ละชนิดอะมันไม่ได้กินอาหารชนิดเดียวแล้วก็ไม่ได้เป็นอาหารของสัตว์ชนิดเดียวด้วยนักเรียนดูนะยกตัวอย่างเช่นไอ้กิ้งก่าตัวนี้คือเป็นไงเป็นไงมันไม่ได้กินอาหารแค่อย่างเดียวนะมันไม่ได้กินแค่แมลงหรือว่ากินเออกินกินแมลงหรือว่ากินหนูอะไรอย่างนี้อย่างเดียวดูอาหารที่มันกินก็คือไอ้หนูตัวนี้พิก้าพิก้าแล้วก็กินนกด้วยอ่ะกินกบด้วยกินผีเสื้ออีกโอ้โหแปลว่าอะไรแปลว่าไอเนี้ยไอเจ้าตัวเนี้ยผู้บริโภคตัวเนี้ยมันไม่ได้กินแค่ สัตว์ชนิดเดียวเป็นอาหารใช่ไหม แต่ว่ามันแบบสามารถเลือกที่จะกินสัตว์ได้หลายอย่างเป็นอาหารเลย และดูที่สำคัญมันไม่ได้เป็นอาหารของสัตว์ชนิดเดียวด้วยนะ มันยังเป็นอาหารของหมาตัวนี้ ของสิงโตภูเขา แล้วก็ของแมวตัวนี้อีก เห็นไหมในระบบนิเวศเนี้ย การที่แบบมีสายใยอาหารเนี่ย หรือห่วงโซ่อาหารที่มันซับซ้อนซับซ้อนเนี่ย มันจะช่วยให้แบบว่าเกิดความสมดุลมากยิ่งขึ้น เพราะว่าสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นแบบ เออเป็นผู้ที่โดนกินอยู่แค่แบบฝ่ายเดียวอะเออ มันยังแบบสามารถไปกินคนอื่นๆได้อีกด้วย อ่ะ แล้วลองมาดูคำนี้เขาบอกว่าเพิ่มเติมเพิ่มเติม ความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตแบบสายใยอาหารนะนักเรียน คือแบบสายใยอาหารเนี่ยนะ คือถ้าเมื่อไหร่ถ้าเมื่อไหร่ มีสิ่งมีชีวิตชนิดใดชนิดหนึ่งตายไป ถูกไหม มันจะไม่ทำให้เกิดความกระทบกระเทือนต่อสิ่งมีชีวิตอื่นๆมากนัก เพราะว่ายิ่งสายใยอาหารชุดนั้นน่ะ มันแบบว่ามีความมีห่วงโซ่อาหารมากเท่าไหร่ มันจะยิ่งทำให้เกิดความสมดุลในระบบนิเวศมากเท่านั้น ดูตัวอย่างนะนักเรียน อ่ะ เนี่ยครูยกตัวอย่างสมมุตินะนักเรียน ครูบอกว่าในสายใยอาหารเนี้ยครูให้กระต่ายหายไป นักเรียนลองดูดีๆสิว่ามันจะกระทบต่อสิ่งมีชีวิตอื่นไหมอะ เอาจริงๆแล้วอะมันแทบไม่มีแบบผลกระทบเลยใช่ไหม เพราะว่าไอ้สามตัวเนี้ยมันยังกินตัวอื่นได้อีก ถูกเปล่า เนี่ยกินสัตว์ชนิดอื่นๆได้อีก และไอสัตว์พวกเนี้ยมันก็ยังแบบว่าถูกตัวอื่นกินได้อีกอะ แปลว่าระบบนิเวศมันก็ยังคงความสมดุลอยู่นั่นเอง เพราะว่าสายใยอาหารเนี่ยมันซับซ้อนมาก อ่ะ คราวนี้ครูถามหน่อยว่าเราจะเริ่มมาเรื่องการสะสมสารพิษและตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดย้อนกลับไปดูหน่อยปุ๊บ นักเรียนลองดูภาพเดิมเลย หญ้า ตั๊กแตน หนู งู เหยี่ยว แล้วก็ ผู้บริโภคซาก ถูกไหม อ่ะ เออ ผู้ย่อยสลายสิ ผู้ย่อยสลาย นักเรียนดูดีๆ ถ้าครูถามว่า ใครมีการสะสมสารพิษในสิ่งมีชีวิตเยอะสุด เฮ้ย เราเริ่มลังเลแล้วจริงๆแล้วถ้าเป็นการถ่ายทอดพลังงานใช่ไหม เราจะบอกว่าการถ่ายทอดพลังงานอะ พลังงานอะมันจะลดลงไปเรื่อยๆตามลำดับขั้นของการกิน แต่คราวนี้ถ้าเป็นการสะสมสารพิษในสิ่งมีชีวิต นักเรียนจำไว้เลยนะ จำไว้เลย ก็คือมันจะตรงข้ามกับการถ่ายทอดพลังงานเลย ก็คือยิ่งผู้บริโภคลำดับสูงๆเลยนะ ก็คือผู้บริโภคลำดับสูงๆเนี่ย จะยิ่งมีสะมีสารพิษสะสมมากที่สุด เพราะว่าอะไรนักเรียน คือด้วยความที่ชาวนาเนาะ แบบว่าเดี๋ยวนี้โรงงานอุตสาหกรรมเขาก็เริ่มใช้สารเคมี ถูกไหม เขาก็ทิ้งลงไปในแหล่งน้ำบ้าง ถูกเปล่า แล้วก็มีสารเคมีแบบว่าจากโรงงานอุตสาหกรรมบ้างอะไรอย่างนี้ คือแบบไอ้พวกสารพิษพวกนี้มันก็จะตกค้างอยู่ที่บริเวณแบบอากาศ แม่น้ำ ลำคลอง ในดินอะไรอย่างนี้ ซึ่งคนที่แบบว่าใช้ในการแบบเขาเรียกอะไรดูดซึมแร่ธาตุดูดซึมอาหารใช้น้ำเนี่ยส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะเป็นพืชถูกไหมอะนักเรียน คือถ้าพืชมีการสะสมสารพิษและอ่ะผู้ผลิตมีการสะสมสารพิษ นักเรียนคิดดูนะผู้บริผู้บริโภคลำดับที่หนึ่งเนี่ยเขากินตรงนี้เข้าไป พิษมันก็เริ่มสะสมอยู่ในนี้และแล้วผู้บริโภคลำดับต่อมาก็มากินเข้าไปอีก แต่เขาไม่ได้กินแค่ตัวเดียวนึกออกไหมคือหนูอ่ะมันกินตั๊กแตนตัวเดียวมันคงไม่อิ่ม มันคงจะกินมากกว่านั้น อาจจะเป็นสองตัวสามตัวสี่ตัว แปลว่าสารพิษมันก็จะเริ่มสะสมเยอะกว่านี้อีก แล้วงูอ่ะมันก็คงไม่ได้กินหนูเพียงแค่ตัวเดียวใช่ไหมคะ งูมันก็น่าจะกินหนูหลายตัวกว่ามันจะอิ่ม ถ้าตัวมันยาวมากๆใช่ไหม ยิ่งกินหนูหลายตัว และไอ้หนูหลายตัวเนี้ยมีสารพิษสะสมอยู่มาตั้งแต่แรก นักเรียนคิดดูมันก็จะสะสมสารพิษของงูให้งูไปเรื่อยๆ และไอ้เหยี่ยวมันคงกินงูตัวเดียวในภายในวันเดียวมันก็คงไม่อิ่มใช่ไหมมันก็คงกินข้าวเช้ากลางวันเย็นเหมือนกัน มันก็จะมีการสะสมสารพิษที่เพิ่มขึ้นไปอีก งั้นแปลว่าสารพิษเนี่ยมันเวลาสะสมสารพิษเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นตามลำดับของผู้บริโภค เพราะว่าอะไรเงี้ยผู้บริโภคอ่ะมันไม่ได้กินแค่ตัวเดียวนึกออกไหมนักเรียน คือมันกินในปริมาณที่มากเพื่อให้ได้พลังงานเยอะๆ แสดงว่าสารพิษสะสมในตัวในในร่างกายของมันเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วยตามลำดับขั้นของบริโภค ตามลำดับขั้นของการบริโภคนั่นเอง ถ้าครูถามว่าเออในห่วงโซ่อาหารเนี้ยใครมีการสะสมสารพิษในร่างกายเยอะที่สุดตอบเลยนะว่าเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้ายก็คือเจ้าเหยี่ยวนั่นเองถูกไหมจริงๆถ้ามีมนุษย์อยู่นะนักเรียนจะบอกเลยว่ามนุษย์เนี่ยแหละก็คือเป็นคนที่มี สารพิษสะสมเยอะสุดเพราะว่ามนุษย์เนี่ยแทบจะกินทุกอย่างเลยนักเรียนเออ อ่ะคราวนี้มาดูอันนี้อีกกระจึ้งหนึ่ง เรามาดูความสัมพันธ์ระหว่างผู้ล่า predator และเหยื่อบ้างดีกว่าเขาบอกว่าในธรรมชาติเนี่ยถ้าผู้ล่ามีจำนวนมากขึ้น ถูกไหม มันจะทำให้เหยื่อเนี่ยซึ่งมีแบบซึ่งเป็นอาหารของผู้ล่าเนี่ยก็จะลดลงด้วยถ้ามองไม่ออกอะนักเรียนนึกออกไหมว่าครูมีสิงโตอะสิงโตเลยนะว้าวแล้วก็มีกวางโว้ยวาดก็ไม่ค่อยเหมือนอ่ะมีกวางถ้าครูมีสิงโตอยู่ยี่สิบตัวแต่กวางมีอยู่ห้าตัวนักเรียนคิดว่ากวางมันจะเหลือไหมเนี่ยสิงโตมันคงแย่งกินกวางกันหมดนะเนาะอ่ะด้วยความที่ถ้าผู้ล่าเนี่ยมันกินเหยื่อเหยื่อชนิดเดียวเป็นอาหารน่ะมันจะส่งผลให้ผู้ล่าขาดแคลนอาหารเพิ่มมากขึ้นแล้วก็เกิดการแข่งขันเพื่อแย่งอาหารระหว่างผู้ล่าด้วยกันเองทำให้ผู้ล่ามีจำนวนลดลงด้วยนึกออกไหมอ่ะนักเรียนมีสิงโตอยู่ยี่สิบตัวแต่มีกวางอยู่ห้าตัวคือนอกจากที่จะอาหารมันน้อยแล้วอ่ะถูกปะไอ้ผู้ล่ามันยังต้องแย่งอาหารกินกันอีกอ่ะมันก็เลยจะทำให้แบบผู้ล่ามันขาดแคลนอาหารไปด้วยแล้วก็จะทำให้จำนวนผู้ล่าลดลงเหยื่อก็ลดลงไปด้วยแสดงว่า ไอ้จำนวนผู้ล่าและเหยื่อในระบบนิเวศหนึ่งเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงให้เกิดความสมดุลของประชากรผู้ล่าและเหยื่อเสมอ ซึ่งวิธีการวิธีการก็คืออ่ะเราลองมาศึกษาจากอันนี้ นักเรียนดูเส้นกราฟนะ อันนี้มันคือกระต่ายป่า ส่วนอันนี้ชื่อว่าแมวลิง เออ ไอแมวลิงตัวเนี้ยมันจะกินกระต่ายป่าถูกไหม ถ้าดูจากเส้นกราฟดีๆ ไอกระต่ายป่านี่สีม่วง เมื่อไหร่ที่กระต่ายป่ามีจำนวนมากๆ จำนวนผู้ล่าก็จะเป็นไง ก็มากตามไปด้วย เพราะว่าอะไร อาหารมันอุดมสมบูรณ์ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่กระต่ายป่ามันเริ่มมีจำนวนลดลงแล้ว เห็นไหมนี่นี่ลดลงเป็นแบบนี้เลย จำนวนผู้ล่าก็จะลดลงด้วย เพราะว่าอะไรอ่ะ มันขาดแคลนอาหารถูกปะ ขาดแคลนแบบกระต่ายอ่ะ เออ มันไม่มีแบบกระต่ายจะกิน แล้วมันก็ยังต้องต่อสู้เพื่อแย่งกินกระต่ายกันอีกอ่ะ มันก็เกิดการแบบเจ็บป่วยล้มตายกันไปเยอะ แสดงว่าจำนวนมันก็จะลดลง แสดงว่าถ้าเมื่อไหร่ผู้ล่า อ่ะ ถ้าเมื่อไหร่ เหยื่อมีเยอะเมื่อไหร่ อ่ะ เหยื่อเมื่อไหร่ เหยื่อมีเยอะเมื่อไหร่ แปลว่าผู้ล่าก็จะเยอะตามไปด้วย แต่ถ้าเมื่อไหร่เหยื่อมันมีน้อยๆ ผู้ล่าก็จะน้อยตามไปด้วยนั่นเอง เขาก็สรุปได้แบบนี้ ถ้ากราฟนะ ดูจากกราฟ ประชากรของแมวป่าลิงเนี่ยมีความสัมพันธ์กับประชากรกระต่ายป่ามากๆ เพราะว่าถ้ากระต่ายป่ามีจำนวนเพิ่มมากขึ้น แมวป่าลิงเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นด้วย เพราะว่ามันมีอาหารอุดมสมบูรณ์น่ะนักเรียนแต่ว่าถ้าสมมติว่ากระต่ายป่าเนี่ยมีจำนวนประชากรลดลง ถูกไหม มันก็จะส่งผลให้ประชากรของแมวป่าลิงลดลงไปด้วย เนื่องจากมันเนี่ยขาดแคลนอาหาร แล้วก็ถ้าเมื่อไรเกิดภาวะแห้งแล้งเป็นเวลานาน หรือว่าเกิดภัยพิบัติอื่นๆ เช่น ไฟป่าน้ำท่วม มันก็จะทำให้จำนวนประชากรพืช ใช่ไหม ไอ้พืชทั้งหลายที่เคยเป็นอาหารของไอ้ตัวกระต่ายเนี่ยมันลดลง พอไอ้พวกพืชมันลดลงใช่ไหมอะนักเรียน กระต่ายป่าก็จะลดลงไปด้วย พอกระต่ายป่าลดลงก็จะส่งผลให้จำนวนประชากรของ แมวป่าลิงลดลงได้อย่างรวดเร็วเช่นกัน โอ้ย จบแล้วนักเรียน ลองไปทบทวนดีๆนะ แล้วก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่อยู่ใน Google Form ด้วยนะคะ แล้วเจอกันอาทิตย์หน้า บ๊ายบาย